สวัสดีครับเพื่อนๆ และแล้วเราก็ได้มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับไลน์เกมเศรษฐีเหมือนเดิมนะทุกคนวันนี้ผมจะมาเปิดการ์ด EVO นะตอนนี้เป็น EP ที่ 9 แล้วนะทุกคนมาดูกันเลยว่าเราจะดวงดีขนาดไหนนะเท่า สำหรับผมที่ผ่านมาที่ผมมองว่า การ์ดที่ผมได้มาดีที่สุดนะจาก EP 1 ถึง EP 9 ก็จะมีแค่ EVO C กับ EVO ไกอานะที่เหลือนั้นก็คือเหมือนซ้ำกันตลอดเลยไม่ว่าจะเป็นซาโฮไม่ว่าจะเป็นไอ้ใครอะ ชิเอล อะไรอีกซาโฮชิเอล ไอ้สกาเลตใช่ไหมมันชื่ออะไรนะควีนสกาเลตใช่ไหม เออควีนสกาเลต ใช่ไหมไม่ใช่ควีนสกาเลตสิ มาร์กาเร็ตอะไรสักอย่างชื่ออะไรนะ เนี่ยไอ้ตัวเนี้ย ถูกแล้วถูกแล้วนะทุกคนก็คือควีนสกาเลตแล้วก็ อะไรอีกที่มันได้เยอะๆน่ะต้องกดแบบนี้ ที่ได้เยอะๆมันจะมีไดลิสนะอีโวไดลิส พวกนี้ได้เยอะมากได้บ่อยมาก อีโวไดลิสและอีกตัวหนึ่งคือใครอ่ะ เพียวมาริทุกคนอีโวเพียวมาริคือได้บ่อยมากแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมมองว่ามันก็ดีก็คือเอลโลนี่นะ แล้วก็อีโวมารอนตัวนี้มารอน แต่ว่ามันมารอนอ่ะเรามีก่อนแล้วไงเราก็เลยไม่ได้รู้สึกว้าวอะไรเท่าไหร่นะทุกคน ก็ เราก็จะมาเปิดการ์ดกันเลยนะ ก็อีกอย่างหนึ่งผม ได้มาจากชิ้นนี้ด้วยนะ ชิ้นนี้คือผมได้มาจากตรงนี้ทุกคน นี่เกี่ยวกับการล็อกอินรายวันนะ อย่าลืมมาทำภารกิจกันละทุกคน ตรงไหนเอ่ย เริ่มจากตรงนี้หรือเปล่า ช่างมันเถอะแต่เราก็ได้มาอีกชิ้นหนึ่งนะก็คือชิ้นนี้แหละ แต่เราจะมาเปิดสุดท้ายเนาะไม่รู้ว่าเราจะได้ตัวอะไรก็หวังว่าเราจะได้ตัวโหดๆมาเลยทุกคนใบแรกนะเราขอ นี่นะมันก็คืออันเดียวกับวันนี้นะทุกคน นี่ สำหรับใครที่ยังไม่รู้ทุกคน มันจะมีโอกาสได้พระอภัยมณีนะผมอยากได้สุดแล้วตอนนี้โหดสุดแล้วในบรรดาการ์ดทั้งหมดนะ เดี๋ยววันหลังผมจะจัดอันดับการ์ดที่โหดที่สุดมาให้เพื่อนๆดูถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดติดตามนะเผื่อเขาอาจจะชอบเผื่อจะมีคนชอบว่า ปัจจุบันนี้การ์ดอะไรโหดที่สุดแล้วก็สามารถเล่นได้นะสำหรับผมผมมองว่าตัวนี้ทุกคน ตัวนี้เป็น top ของ ปัจจุบันเลยนะ ส่วนที่เหลือก็มันก็ตามลำดับแต่ผมก็จะมาทำให้ดูทีหลังนะ โอเคเราก็คุยมาเยอะแล้วทุกคน สิ่งที่เหมือนเดิมนะผมลืมบอกไปว่าสิ่งที่ผมอยากได้ก็ตัวซ้ำอ่ะไม่อยากได้อยากได้เช่น Evo Evelyn Evo ผีเสื้อ ผีเสื้อไม่ค่อยอยากได้เพราะว่ามีเทพีสงกรานต์นะผมอยากได้มากที่สุดก็จะมี พระอภัยมณีเอลลิน เบมบิน่า เกรตายอมรา เพติสเบล แค่นี้แหละทุกคนที่เหลือก็ไม่ต้องเท่าไหร่ เบมบิน่าก็น่าสนใจอยู่นะ ถ้าเกิดมันออกดีนี่คือบอกเลย ไม่มีใครหยุดนางได้บอกแค่นี้แหละ โอเค มาเลยนะทุกคน ขอ มีทริปให้กดด้วยนะดูนะกดตรงที่มันสว่างนะทุกคน ปุ๊บ ชีเอล ไม่เอาชีเอลไม่เอานะ เนี่ยต้องกดตรงที่มันสว่างนะทุกคน หนึ่ง นี่เห็นไหมทุกคนเอเลบอสก็มาทุกคนอีโวเอเลบอสก็มาไม่คิดว่าจะมาแล้วทุกคน โหสุดยอดไปเลยเห็นไหมตามทริคที่เรากดอะทุกคนต้องกดแบบนี้เท่านั้นนะมันถึงจะออก วันนั้นที่ผมกดไกอาผมก็กดแบบนี้แหละ ดูนะกดตรงที่มันมีแสงสว่างมากที่สุดตรงใกล้ๆกับลูกตานี่นะ มาดูทีนะแต่ต้องกดให้ทันนะ ตึ๊ดตึ๊ด สงสัยจะไม่ได้ด้วยไม่เป็นไร เราก็ได้ Evo เอเลบอสมาก็ถือว่าไม่ธรรมดานะ ไม่คิดว่าจะมาทุกคน ไม่มีใครคิดเลยว่าจะมานะโอ้โหโอเคมาดูชิ้นนี้นะทุกคนไม่แน่ใจว่าเป็น Evo ไหมนะมาดูกัน โอ๊ยกดผิด เทอร่าพูดอัดคี เทอร่าพูดอัคคีนี่คือ ไม่ค่อยโหดแล้วล่ะเอาไว้เป็นการสะสมแต่ก็ถือว่าวันนี้เราโชคดีอยู่นะที่เราได้ Evo เอเลบอสทุกคน ก็เลทดีขึ้นนะ นี่ทุกคน ก็ถือว่าดีขึ้นแต่ผมไม่แน่ใจความสามารถของเขาคืออะไรนะเดี๋ยวเรามาอ่านกันดูว่าความสามารถของ Evo เอเลบอสมันคืออะไร เราก็ต้องเป็นตัวละคร ต้องมาตรงนี้ใช่ไหม ที่มีกดคำว่าที่มี Evo e l e Boss เดี๋ยวนะนี่ทุกคน ความสามารถมาดูกัน เมื่อตกแลนด์มาร์คของฉัน กดมันแบบนี้ดีกว่าเนาะ เมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันหรือก่อสร้าง 90% จัดโอลิมปิกและเลือก หน้าหลังอัตโนมัติ ก็คือดึงหน้าหลังนะ แล้วก็กักขังก็คือจัดโอลิมปิกนั่นแหละทุกคนจัดโอลิมปิกแล้วก็ดึงหน้าหลัง4ช่องแล้วก็ขังฟองสบู่นะและส่วนอีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นอีกความสามารถนึง เมื่อก่อสร้าง 85% ใช้เอฟเฟกต์พื้นที่อะไรสักอย่างใช่ไหม เดี๋ยวขออ่าน เอฟเฟกต์พื้นที่โลกมืดในหนึ่งพื้นที่จะติดตั้ง หน้าหลังรวมถึงพื้นที่ดังกล่าวใน turn ของฉันเมื่อตกแลนด์มาร์คของตัวเองโอกาส65ใช้เอฟเฟกต์พื้นที่โลกมืด พื้นที่เมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรง ตกพื้นที่ตัวเองเงินก็จะแพงขึ้นใช่ไหม เมื่อตกพื้นที่ของฉันโอกาส 50% เพิ่มค่าผ่านทาง2เท่านะ เท่า ในพื้นที่ของฉันทั้งหมดและย้ายทันทีไปยังพื้นที่ของฉันอ๋อมีบอลทองด้วยนะ นี่สำหรับใครที่ไม่รู้ว่าเอฟเฟกต์พื้นที่คืออะไรก็คือ เอฟเฟกต์พื้นที่หมายถึงการเปลี่ยนพื้นที่เป็นสถานะพิเศษ ไม่ถือว่าเป็นสิ่งติดตั้งและเมื่อใช้เอฟเฟกต์พื้นที่การติดตั้งของฝ่ายตรงข้ามจะถูกเอาออกตัวละครที่ใช้เอฟเฟกต์พื้นที่ ถึงแม้จะอยู่ในสถานะที่ไม่สามารถใช้ skill ได้ก็ตามเอฟเฟกต์ ก็จะสามารถแสดงผลได้ในหนึ่งพื้นที่สามารถ ใช้เอฟเฟกต์พื้นที่ได้อย่างเดียวและเอฟเฟกต์พื้นที่ที่ใช้ล่าสุดจะแสดง ผลอ๋อ คือเราอาจจะอ่านประมาณนี้เราอาจจะยังแบบ อ๋อเฉยๆนะแต่ว่าที่จริงเราก็ยังไม่รู้ละเอียดจริงๆทุกคนเราก็ต้องมาเล่นเท่านั้นทุกคน แล้วก็ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะถ้าเกิดใครอยากเห็นการรีวิวเอเลบอสก็สามารถ ติดตามกดไลค์กดแชร์ได้นะทุกคนเพื่อที่จะได้ไม่ต้องพลาดคลิปดีๆอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ วันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่โชคดีเพราะว่าเราได้ตัว Evo เอเลบอสนะทุกคนบ๊ายบายไปละใครได้อะไรก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะ